ณหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ริมชายฝั่ง มีเด็กหญิงชื่อจูดี้ เธอเป็นลูกหลานของตระกูลนักตกปลาฝีมือดี และใฝ่ฝันอยากจะมีเรือของตัวเอง เพื่อออกผจญภัยในทะเลกว้างเหมือนคุณพ่อของเธอ ป้าป๋าคะหนูอยากได้เรือ หนูอยากมีเรือ หนูอยากมีเรือออกไปตกปลาเหมือนคนอื่นๆเขาบ้างอะป้าป๋าถ้าเองอยากมีเรือก็ไปหาเงินมาซื้อเรือเองสิฮะป้าป๋าใจร้ายจัง ขอยืมเงินแค่นี้ก็ไม่ได้เองอะแล้วเราจะหาเงินจากไหนล่ะเนี่ย เราต้องมาตกปลาเพื่อหาเงินใช่ไหม ถึงแม้จะเป็นลูกชาวประมง เราเกิดมาก็ไม่เคยตกปลาเลยสักตัว จะทำได้ไหมเนี่ย เฮ้ยปลาติดเบ็ดแล้ว ว้าว นี่คือปลาตัวแรกในชีวิตที่ฉันเคยตกเลยล่ะทุกคน นี่พี่ชาย ฉันตกปลาตัวแรกได้ด้วย อ้าวเหรออีหนู แต่ของพี่ไอ้เบิ้มกว่ามาก หูต้องทำยังไงถึงจะตกปลาตัวใหญ่ได้ขนาดนั้นนะ เฮ้ยโยสวัสดีจอร์จทำอะไรอยู่ นี่จอร์จเพื่อนสนิทของจูดี้ เด็กชายที่ชอบการสำรวจเพราะหลงใหลในเรื่องราวเกี่ยวกับทะเลเหมือนกัน พวกเขามักจะนั่งฟังป้าป๋าของจูดี้เล่าเรื่องเกี่ยวกับเกาะลึกลับ และปลายักษ์ที่ไม่เคยมีใครจับได้ นี่จอร์จฉันน่ะจะตกปลาให้ได้เยอะๆในทุกวันเลย แล้วฉันน่ะจะเก็บเงินซื้อเรือ เพื่อผจญภัยออกไปตกปลาในเกาะอื่นๆ ฉันจะเอาปลาตัวใหญ่ๆเบิ่มๆมาอวดป้าป๋าให้ได้เลยคอยดู นี่จูดี้แต่ว่ามันใช้เวลานานมากเลยนะกว่าเธอจะได้เงิน ปลาที่หมู่บ้านเราตกได้ขายในราคาไม่กี่บาทเองนะ จริงด้วยสิ ลองเอาไปขายดูดีกว่า ลุงคะ มาขายปลาค่ะ นี่เลยอีหนูทำไมได้น้อยจังเลยอ่ะ โอ้ยปลาตัวแค่นี้น้ำหนักแค่นี้มันก็ขายได้แค่นี้แหละ ถ้าอยากขายได้เยอะๆก็ไปเอาปลาตัวใหญ่ๆมาขาย หุยมีเบ็ดตกปลาขายด้วยแต่เงินยังไม่พอเลยอะในทุกๆวันจูดี้จะตกปลามาขายที่ตลาด และเก็บเงินเอาไว้ในหีบไม้ที่ซ่อนอยู่ใต้ต้นมะพร้าวริมชายหาด เฮ้ยจูดี้เรามาแข่งกันไหมใครซื้อเรือได้ก่อนคนนั้นชนะ โหไม่ต้องบอกก็รู้ว่าฉันชนะนะจอร์จยอมไม่ได้หรอกยอมไม่ได้ ลุงคะ ขายค่ะขาย โอเค 2,000 ซื้อเบ็ดเพื่อที่จะตกได้ปลาดีๆมากขึ้นดีกว่า อันนี้ดีไหมนะ อุ๊ย อันนี้แพงอ่ะ อันนี้ 2,000 อันนี้ เอาอันนี้ดีกว่า โอเค ฉันน่ะต้องมีโอกาสเยอะกว่าจอร์จเพราะว่าฉันน่ะไปแอบอัพเบ็ดใหม่เพิ่มมา เอาล่ะ ได้เวลาฟาร์มเงินยาวๆ และแล้วในที่สุด สวัสดีค่ะ คือว่าฉันมาขอซื้อเรือค่ะ ถ้ายังเป็นมือใหม่ ไม่มีเรือดีๆให้หรอกนะ มีแต่เรือแรกเริ่มนะจะเอาหรือเปล่า เรืออะไรก็เอามาก่อนเถอะค่ะพี่ อาจัดไปจัดไป ในที่สุดเราก็เก็บตังค์ซื้อเรือได้สำเร็จโดยที่ไม่ต้องพึ่งเงินป๊าป๋าเลย ตื่นเต้นจังเลยจะได้ขับเรือไปเกาะอื่นๆแล้ว จะต้องมีปลาแปลกๆมากมายเพิ่มแน่เลย อุ๊ยออกมายังไม่ได้บอกลาป๊าป๋ากับจอร์จเลยอะเดี๋ยวหนูจะฝากความคิดถึงใส่โหลแก้วลอยทะเลมาฝากนะคะ แล้วถ้าโชคดี หนูจะเอาปลาตัวเบิ่มๆกลับมาฝากป๊าป๋าและจอร์จแน่นอน ฝากบอกจอร์จว่าให้รีบตามมาละกัน ให้ดูสิได้ปลาปลากระเป้าด้วยอะฝากกดไลค์ให้กำลังใจจูดี้ด้วยนะคะ